อิ่มจนจุกกับข้าวเหนียวไก่ทอด
ค่ะ
ใช้คำว่าโคตระเยอะ 20 บาทนะคะ
อืม
อยู่ที่บริเวณถนนโกสีค่ะตำบลปากน้ำโพเขตเทศบาลนครนครสวรรค์
ค่ะ ใช่ ถูกต้องแล้วก็มีนางสาวรุ่งนภาม่วงคำอายุ 37 ปีเป็นเจ้าของร้านนะคะเล่าให้ฟังนะคะว่าเปิดร้านมาได้2
ค่ะ
เดือนค่ะเพราะว่าอยากจะช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิดที่ผ่านมาจึงขายในราคาห่อละ 20 บาทเท่านั้นก็ไม่ได้หวังกำไรอะไรมากนะคะขอแค่ได้ทุนคืนแล้วก็เหลือนิดหน่อยก็พอและอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ ทีนี้ไปดูการเตรียมของขายในเนื้อไก่เนี่ยเตรียมวันละ200กิโลกรัมนะคุณผู้ชมข้าวเหนียววันละ3กระสอบ3กระสอบนะ
ค่ะ เยอะมาก
คุณผู้ชมวิธีการขายง่ายๆค่ะแจกบัตรคิวไปเลย200คิวนะคะต่อวันแล้วเวียนกันเนี่ยประมาณ2รอบเท่ากับวันละ400คิวเริ่มเปิดคิวแรกคุณผู้ชมคะตีห้า 5 นาฬิกาขายจนกว่าของจะหมดหยุดขายทุกวันที่16ของทุกเดือนตามเหตุผลที่เราทราบกัน
อืม ค่ะ
ส่วนลูกค้าที่มาซื้อพูดกันเป็นเสียงเดียวว่าห่อละ20 บาทกินจนจุก
ค่ะ
กินไม่หมดก็มีไม่ไหว
ใช่
นะคะ
ถ้าซื้อให้เด็กกิน1ห่อเนี่ยกินได้ 2-3 คนเลยนะคะ
ใช่
ส่วนผู้ใหญ่นั้นบางคนก็รับประทานไม่หมดต้องเก็บไว้ทีหลังอะค่ะ
ได้
ก็นี่แหละหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวนะคะว่าร้านนี้เนี่ยขายดีจริงๆอร่อยจริงๆคุ้มมากค่ะ
ให้เยอะนะคุณผู้ชมไปอุดหนุนกันได้นะคะ
อืม
ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live หรือว่าติดตามทางช่องทางอื่นๆที่ง่ายมากๆ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ